สวัสดีค่ะวันนี้ก็กับออมออร่านะคะวันนี้ออมก็จะพามาบำรุงต้นมะพร้าวนะคะด้วยสูตรง่ายๆกันเลยค่ะ เขาก็จะช่วยให้ทนทานต่อการกัดกินของแมลงนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตรากด้วยค่ะ เดี๋ยวออมก็จะพาชมบรรยากาศสวนของออมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ปลูกไว้ประมาณเก้าเดือนแล้วค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่ลงไปในน้ำเปล่า ห้า ลิตรนะคะ ในน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็จะมีสารอาหารอยู่เยอะแยะเลยนะคะ เขาก็สามารถนำมาบำรุงพืชของเราได้ค่ะ เราจะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทำให้เปลือกหรือลำต้นแข็งแรงทนทานต่อการกัดกินของแมลงต่างๆนะคะ แถมช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตรากได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เราก็จะใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้เราก็ควรบำรุงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ